สวัสดีครับผมก็ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เลยนะ story มันๆใน Star Town DMH กับ SMD นะครับโหต้องบอกว่าโคตรมันวันที่ 2 นี่คือ SMD เป็นอะไรต้องบอกก่อนนะมันเริ่มจาก fight แรกนะครับผม fight แรกเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณแถวหน้าปั๊มเมืองบน จากที่ผมดูในมุมมองของทั้ง Diamond Head และ SMD นะ fight แรกเนี่ยคือ SMD แม่งมาดีมากนะต้น fight อ่ะ คือฝั่งของ Diamond Head ล้มไปหลายคนมากนะ จังหวะที่ fight การวงนัวเนี่ย Diamond Head ล้มไปหลายคนมาก แต่ว่าเหมือน SMD เนี่ยผมมองว่าเขามั่นใจ team fight แล้วเหมือนติดประมาทไปนิดนึงอ่ะ คือไม่ค่อยที่จะชุบเพื่อนนะผมเหมือนเดินผ่านศพไปหลายคน จนทำให้ทางฝั่งของ Diamond Head เนี่ยซึ่งเก่งในเรื่องของการรี คือเขารีเร็วมากชุบเร็วมากนะ จนช่วงกลาง fight เนี่ย Diamond Head แม่งเริ่มกลับมาแล้วแม่งแบบ กักศพของ SMD ด้วยชุบเพื่อนด้วย จนรีกลับมาแล้วเอาชนะไปได้ใน fight ปั๊มน้ำมันเมืองบน คือ fight อยู่นานเลยนะ คือต้องบอกว่า SMD พลาดโอกาสสำคัญใน fight แรกช่วงต้น fight มาดีมากๆนะจากที่ผมดูในมุมมองของรีซองนี่คือ ไม้นี่คลิเข้าหัวฝั่ง Diamond Head หลายคน ล้มหลายคนมากๆนะ จนแบบ Diamond Head แม่งจะหมดแล้วนะ ช่วงแรกๆ แต่พอผ่านมาสักพักหนึ่ง Diamond Head แม่งกลับมา แล้วแม่งก็เอาชนะ fight ในตรงปั๊มน้ำมันเมืองบนไปได้อย่างมันเลยนะ แล้วจนมาเกิด fight ที่ 2 fight ที่ 2 หลังรีนะครับผมหลังรีประเทศนะ ก็เกิดขึ้นบริเวณแถวแถวเขาเรียกว่าสะพานตรงรางน้ำอ่ะซึ่ง fight นั้นเนี่ย Diamond Head ก็มารออยู่แล้วนะผมเป็นฝั่งที่ SMD บุกมา bump รถกันตรงนั้น ซึ่งจากที่ผมดู มันก็ อารมณ์คล้ายๆกับ fight แรก รูปแบบวิธีการเล่น Diamond Head มันก็รีเร็ว มันก็กักศพเหมือนเดิมพยายามยิงกดที่ใช้ ปืนยิงกดฝั่งของ SMD นะผมส่วน SMD เนี่ยเขาก็ผมมองว่า SMD ก็แก้เกมมาดีแล้วนะ ในจังหวะที่ ตัวปืนที่อยู่บนรถของ SMD เนี่ยพยายามที่จะโฟกัสในฝั่งของตั้ม DMH แต่ก็พอจากที่ผมดูก็ยังติดปัญหาในเรื่องของการรีขึ้นมาเหมือนเดิมในฝั่งของ SMD จนทำให้ Diamond Head เนี่ยมันเอาชนะ fight นี้ไปได้อีกคือต้องบอกว่าวันที่ 2 เนี่ย fight ใหญ่ทั้ง 2 fight เนี่ย Diamond Head มันเก็บหมดเลย แล้วก็จากที่ผมดูหลังจากเหตุการณ์นั้นนะ ก็ปรากฏว่า SMD เนี่ยโดน Diamond Head เนี่ยอุ้มจนสกอร์ Diamond Head แม่งกลับขึ้นมานำ SMD ที่ 39 ต่อ 21 แล้วก็มีการย้ำอาวุธกันด้วย ก็ปรากฏว่าเป็นฝั่ง SMD ที่โดนย้ำอาวุธก็คือปากฉลามหาย 1 คนนะผม ดึกมากนะเขาเล่นถึงตี 2ตี 3นะผม ก็ต้องลุ้นวันที่ 3 ต่อ มองว่า SMD ต้องกลับมาให้ได้นะ จากที่ผมดู Diamond Head มาวันที่ 2 ดีมาก และการที่อาวุธหายจะส่งผลทำให้ SMD แผ่วหรือเปล่า อันนี้ต้องดูอีกทีนะครับผม หรือว่าจะไปจุดไฟความเดือดขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ อันนี้คือผมมองว่าใครชนะก็ยัง 50-50 แต่ว่าโอกาสที่ Diamond Head จะชนะนี่มีมากกว่า เพราะว่าสกอร์นำอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ story ใน Star Town ระหว่าง SMD เสียไม่ได้กับ DMH Diamond Head ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ